อยากได้ผมตรง
เอออาชีพใหม่อาชีพอาชีพไหน
โอเคอ่ะ อีกรอบหนึ่งลูก อีกรอบหนึ่ง โอ้โห ก็ยังชอบผมตรงอยู่นะคะ ไหนคุณแม่ขอดูผมหน่อยลูก
มีผมไหมเนี่ย
เราจะให้คุณยายมาหนีบผมให้นะคะ นี่ก็คือผมลูกสาวนะ ขอ ขอ โอ้ย ขอค่ะ ขอ ขอ โอ้ย ถ้ารอซาลาเปานะคะ <laughs> ป่ะป่ะป่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็ลูกๆของเราได้ทำงานเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านนะคะ ป่ะป่ะป่ะ นำหน้าด้วยพี่บัวขาว หนุ่มหล่อของบ้านเรา โอ้ย โอ้ย ข้างหลังเป็นอะไรนั่น <laughs> อืม เห็นหญ้าเขียวๆไม่ได้เลย อือหือ ดึง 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 อืม เติมพลังก่อนกลับบ้าน หลังจากอาบน้ำเสร็จ ก็จะเงาเงาประมาณนี้น้องจะเจอ เจอกองหญ้าเยอะเกินกินไม่ทันนอนเลย <laughs> โอ้ยลูก เอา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 แบบไหนนี่ กลัวพี่บัวแย่งนะคะ นอนทับเลย โอ้ย ดูท้องก่อน <laughs>
เออมากันโอเคสบี้สบี้จี
โอ ยนอนอ นี่แหละค่ะ จะ จะให้คุณแม่บรรยายว่าอย่างไรคะ ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรแล้ว เนี่ยค่ะ ขึ้นดงหญ้ากินเลยนะคะ กลัวพี่บัวแย่ง นอนทับไว้เลย โอ้โห อ่ะ นะคะ ก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงก็ตามภาพเลย ตอนนี้ คิดว่าแต่ลูกสาวเป็นอะไรเมื่อกี้ ที่ไหนได้เห็นหญ้าเยอะ กลัวพี่บัวแย่ง นอนทับซะเลย โอ้ย ดูค่ะ พี่บัวก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องนะคะ ยืนกินข้างหลังน้อง โอ้ย กินข้างล่างก็ได้ให้น้องกินข้างบนเนาะ พี่ชายผู้เสียสละนะคะ <laughs> อูอูนู่นนู่นเขาไปแล้วนู่น อูอูพี่บัวขาวเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว อุ้ยกลัวเขาไปนี้ โอ้ยนอ ไม่ไปไหนจากตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คุณยายนะคะ ขอบพระคุณคุณยาย ร้านเสริมสวย ข้างๆศูนย์โคชศึกษานะคะ เห็นน้องพลอยกับพี่บัวมาก็เตรียมกล้วยไปให้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
มองยันมองกระจับ
มีครบวงจรเลย ข้างๆศูนย์โคชศึกษาเลยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอ่า ทำผมนะคะ ร้านเสริมสวยเนาะของคุณยายนะคะ
เห็นร้านเห็นร้านเสริมสวยไม่ได้นะครับจะแวะนั่นนะครับ
เห็นร้านเสริมสวยไม่ได้เลยไม่ไปไหนเลยนะคะ จอดอยู่หน้าร้านเสริมสวยเลยนะคะ ตอนนี้ อันนี้อ่ะ อันนี้คือคุณยายล้างไว้ให้แล้วนะคะอ่ะคุณพ่อให้ลูกค่ะ อ่ะ
เฮ้ยก็นะฮะ
แบ่งให้พี่บัวด้วย อืม อ่าโอเค กินด้วยกันหม่ำๆลูก โอเค อืม อ่ะ
เจ้าของร้านอยู่ไหมลูกอยากเสริมสวยเหรอลูก
<laughs> อยากเสริมสวย
เออเออ ตะบิออนได้
อยากเสริมสวยร้านคุณยาย
เจ้าของร้านอยู่ไหมครับเนี่ยร้านลูกสาวเสริมสวยเลยครับ
<laughs>
ของร้านไปไหนครับตัว ตัวปือ ลูกสาวอยากเสริมสวยครับ
เจอร้านเสริมสวยไม่ออกไปไหนเลยนะคะนี่ อืม
เอาทรงไหนลูกมาดูทรงก่อนปะ
อ่ะอ่ะอ่ะดูทรงก่อนลูก
เอาทรงไหนลูกเอาชี้ชี้ลูกอยากได้ทรงไหนลูก
จะทำผมทรงไหนลูก อ่ะชี้ลูกชี้ เดี๋ยวแม่พามาทำผมลูก
เดี๋ยวแม่มาทำผมลูก
อ่ะอ่ะโอ
เอาผม้ทุกคนเลยชี้ก่อนลูกชี้ก่อนอยากได้ทรงไหนมาพวกมา
อ่ะอ่ะ
อ่ะมา
อ่ะพี่บัวขาวว่าผมไม่ถนัดเรื่องนี้ผมรอข้างหลังดีกว่า
เอาพวกมา
อืมอ่ะ
ก่อน
อ่ะชี้ลูกชี
เอาชี้อยากได้ทรงไห้นลูกอ่ะ ชี้ก่อน
พี่บัวอยากให้น้องทำผมทรงไหนลูก
ลูกเอาทรงไหนลูกเอาทรงไหน
อ่ะอ่ะทรงไหนลูก
ชี้ก่อน
หนึ่งสอง
เออสวยฮะ ยังกินอยู่นะครับยังกินอยู่ยังเลือกทรงผมไม่ได้เลย
<laughs> ยังอยากกินอยู่
บัวมา เยอะเยอะเยอะอะไร
หญ้าบ้านคุณยายก็ค่อนข้างจะ โอ้โห เขียวชอุ่มมากๆเลยนะคะ
ดูทางไหนไม่ตัด
พี่บัวขาวเนี่ย ไม่ค่อยถนัดเรื่องเสริมสวยเท่าไหร่ ก็ได้แต่ยืนนิ่งๆอยู่ข้างหลังน้อง
ไหนส่งหน้าชี้แล้วลูกเอาส่งไหนลูกเออ
อ่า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 
เออบัวให้น้องชี้ก่อนลูก
อ่ามาทางนี้ให้น้องชี้ลูกให้น้องชี้
เอาส่งไหนลูกอ่ะเก็บตัวลูก
อ่าอ่า ทำทรงไหนบอกคุณยายก่อนลูก
เอาส่งไหนลูกเอาส่งไหน
อ่าหนึ่งสอง
โอ้ดูก่อน
<laughs>
ชี้ก่อนชี้ก่อนลูกชี้ก่อนเออเก็บ
นู่ทางนู้นก็ยกมือรอแล้ว <laughs> อ่าหนึ่งสอง
ชี้ก่อนเอาส่งไหนเออส่งไหนชี้ ชี้ก่อนลูกชี้ก่อน
ชี้ยังไงทรงไหนยังไง
มาก็รอมึนตรงไหน เอาชี้ก่อนแล้วส่งไหนแล้วชี้
<laughs> ยังอยากกินนะคะ ยังไม่อยากชี้
เอาส่งไหนชี้ก่อนแล้วชี้ก่อน โอ้ยเดี๋ยวมาตัวมา เอาส่งไหนลูก
<laughs>
เลือกอะไรลูกเลือกอะไรมามา
รู้สึกว่าจะยังตัดสินใจไม่ได้ พี่บัวรอไม่ได้แล้ว
เยอะเยอะ โอ้ย
เออ
เยอะ
รอสาวๆทำผมไม่ไหวแล้วครับ รอน้องเลือกทรงผมไม่ไหวแล้วขอไปกินหญ้าก่อน <laughs>
มามา ดูดิ ต้องเยอะ
อ่าหนึ่งสองสามอ่าชี
ส่งไหนลูกส่งไหนลูก้
โอ้ ชอบผมอะไรนั่น
เอาชี้ชี้ลูกเอาส่งไหนลูก
ชอบผมตรง ชอบผมตรงอ่าชี้ อ่าอ่ามาเลือกทรงผมนะคะวันนี้
เอาส่งไหนลูกส่งไหนชี้
จะมาเสริมช่วยอ่าชี้อ่าอยากได้ผมตรง
เอออาชี้ไหมอาชี้เอาส่งไหนเอาชี้ดิ
โอเคอ่ะอีกรอบหนึ่งลูก อีกรอบหนึ่งโอ้โห ก็ยังชอบผมตรงอยู่นะคะ ไหนคุณแม่ขอดูผมหน่อยลูก อาจจะให้คุณยายมาหนีบผมให้นะคะ
มีผมไหมเนี่ย
นี่ก็คือผมลูกสาว
คุณยายอยู่ไหนครับเดี๋ยวลูกสาวทำผมทรง
<laughs> คุณยายอายกล้องนะคะ
คุณยายเจ้าของร้านหนีกล้องไปแล้วนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ
มามาเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะพาลูกเราไปทำผมก่อนนะคะ
เฮ้เฮ้เฮ้
อืม เดี๋ยวเราจะไปส่งพี่บัวก่อน พี่บัวน่าจะรอไม่ไหว
เยอะอะไรเยอะ
ตาลูกปะ
มา
มายืนนิ่งอยู่ร้านซาลาเปา ไม่กลับบ้านสักทีค่ะ เลือกทรงผมเสร็จแล้ว ต้องไปส่งพี่บัวขาวกลับบ้าน เพราะว่าต้องมารอทำผม พี่บัวขาว ไม่สามารถรอน้องพลอยทำผมได้อะ เอาซาลาเปาให้ลูกสามสามลูกค่ะ เอาไส้อะไรคะคุณพ่อ
ไต้หวัน
เอาไส้หวานสองค่ะ ไส้เค็มให้คุณแม่หนึ่งนะคะ โอ้ อ่ะนอนรอลูกนอนรอ โอ้ โอ้ย ก็คิดว่าจะเป็นอะไรนะคะ ยืนอยู่นิ่งๆตรงนี้ไม่ไปไหนที่ไหนได้ เจอร้านซาลาเปาเลยไม่อยากไปไหนนะคะขอนะขอนะ ขอขอ โอ้ย ขอค่ะขอขอ โอ้ย ถ้ารอซาลาเปานะคะ <laughs> ปะปะปะ ค่ะมัดให้น้องเลยนะคะ โอเค เอาซาลาเปาลูก โอเคอ่ะโอ้โอ้แม่ <laughs> อ่า ถุงถุงลื่นนะคะ ถุงลื่น อ่ะ
โอ้ยขันอยากกินซาลาเปา
เอ้ ย อยากกินซาลาเปา ไม่ไปไหนเลยเราก็
จ้าก่อนจ้าสวยจ้าเลยลูก
สวัสดีจ้าก่อนลูก สวัสดีค่ะ ไปให้พี่บัวกินด้วยเด้อ ไปส่งพี่บัวก่อนนะคะ ว่าจะมาทำผมพี่บัวรอไม่ได้ เฮ้ย ผมก็เมื่อยให้ผมมารอน้องทำผม <laughs> ไปไปไป
นั่งโบ
อืม อ่าไปลูกไป พุงกลางทั้งสองเชือกเลยนะคะนี่ เออ ก็ สำหรับวันนี้ <laughs> ภารกิจกลับบ้านวันนี้ก็น่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ วันนี้ก็แฮปปี้ ทุกอย่างเลย พี่บัวเนี่ย ค่อนข้างที่ จะอยากกลับบ้านดูจาก สถานการณ์ <laughs> รีบเดินมากเลย หลังจากที่รอน้องเลือกทรงผมนานมากเลยดูค่ะน้องแวะอีกแล้ว โอ้ยพี่นี่พุ่งตรงหาเข้าบ้านอย่างเดียวเลย โอ้ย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 หาหญ้าอีกแล้วอ่ะ กินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อนอ่า
มามาเยอะจ้ะ เยอะเยอะ
อืม โอ้
อ่ะเยอะเยอะ
เต็มพิกัด เต็มพิกัดโอ้พี่บัวได้อะไรพี่บัวได้อะไรคะ
ตัวจ้า
พี่บัวได้ตำลึง
ตัวเราจ้ามาตัว
โอ้โหพี่บัวได้ตำลึงนะคะ หนูได้อะไรลูกโอ้ยหยังนี่ หยังนี่โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เวลาเยอะเยอะจ้าจ้าจ้าบัวจ้าเยอะเยอะเยอะ
โอ้โห หนูก็ได้ตำลึงเหมือนกันโอ้ย
เดี๋ยวพ่อมา พ่อมาเออมา
แซ่บแซ่บ
มา
โอ้ <laughs> ไปไปไป
จ้าจ้าเยอะเยอะ
กลับบ้านเรา
กลับบ้านเราไปลูกไป
ไปไปไป
เยอะเยอะเยอะ
ไปกลับบ้านเราดีกว่า กลับบ้านเราดีกว่า ไป ถึงบ้านแล้วจ้าถึงบ้านแล้วจ้า บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนแล้วก็ แดดแรงนะคะ บรรยากาศวันนี้ร้อนแล้วก็แดดแรง บรรยากาศ ทางบ้านพี่ๆเป็นอย่างไรก็อัปเดตกันมาได้นะคะทางไหนฝนตกทางไหนแดดออกนะคะมาคุยกันได้นะคะ ตอนนี้ก็ ปล่อยเด็กๆนะคะ หาอาหาร <laughs> นู่ ไอเด็กแสบก็กินแต่หญ้าอ่อนเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่ก็จะร้อนแต่ว่าตรงบ้านลูกๆนี่ก็คือแบบ หญ้าเยอะต้นไม้เยอะ ก็จะทำให้บรรยากาศดี ไปตามๆกัน ตอนนี้แม่กับลูกนะคะก็กำลังกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลย นี่ อือหือ ไม่มีใครสนใจใครทั้งนั้น อืม ดูลูกนะคะ โอ้ย ดูท้องสิท้องป่องๆอุ้ย นี่แหละค่ะ โอ้ แต่จะให้ลูกๆได้ enjoy กับการกินหญ้านะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อและพี่บัวขาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย